เอามาพ้อครับ อ้ายตีคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดหยังอ้ายมื้อนี้
สิเก็บฮอยมื้อนี้
โป้เก็บฮอย โอ้ ใส่แบบใดนี่ ใส่ตัวนี้
ใส่ตัวนี้ล่ะ
บ่ แต่ปกติก็ใส่สีโป้นี่ก็ได้เนาะ
ได้ แต่ว่ามันลงบ่ค่อยดี
ลงบ่ค่อยดี เดี๋ยวพาพี่น้อง FC พากันมาเบิ่ง
บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง
บ่เว้าหลายใหญ่ห่างแล้ววะ เอา จวด จัดไป นี่เพิ่นสิโป้เก็บเบิดเลยบ่อ้ายหม่องนี้
เบิดเลย
โป้เก็บฮอยเบิด เพราะว่ามันพ่นพื้นเบิดก็ต้องเก็บฮอย ฮอยหยัง
ฮอยตามดน้อยๆ มันหมู่นั่นล่ะ เฮาบ่เห็น เฮาก็รีดไปเลย
โอ้ นี่ อันนี้เป็น
มันก็สิดีกว่า
แม่น อันนี้เป็นสีโป้เก็บฮอย
บ่ต้องผสม
บ่ต้องผสม
ใส่เลย
ใส่เลย มาเบิ่งวิธีการโป้เก็บฮอยครับ นี่โป้ มันก็สิรีดไปบางๆ ครับๆ
รีดบาง
เอาหนา เอาหนานี่บ่ได้
หนาบ่ได้
โอ้
คร้านขัด
โอ้ มันหนา มันสิคร้านขัด <laughs> เดี๋ยวตากล้องมาพี้ก่อน
เออ ตากล้องไปทางพุ้น
เออ ปั๊บ นี่ มีเทคนิคหยังบ่การโป้เก็บฮอยนี่
บ่
บ่มี
บ่มี
แต่ลูบไปตามเหล็กบ่
รีดลงบาง รีดบาง
ๆ รีดบางๆ
ๆ จั่งลงสิลงฮอยดี
จั่งสิลงฮอยดี ฮอยนี่มันอันฮอยกระดาษทรายนี่บ่ ฮอย
ฮอยตามด
ฮอยตามด โอ้ อันนี้บัดนี้เฮาโป้ไปแล้ว ขัด มันก็สิปิดฮอย โอ้ นี่เป็นความรู้ครับพี่น้อง เป็นความรู้ ปกตินี่เห็นเขาเจ้าใส่สีโป้นำก็ได้เนาะ
ได้
โอ้ แต่ตัวนี้มันแตกต่างกันจั่งใด
ตัวนี้มันสิลงดีกว่า มันสิลงฮอยดีกว่า
โอ้ มันสิลงฮอยดีกว่า โอ้ แต่สมัยตะกี้มันเป็นสีแดงก็แม่นสีโป้นี่บ่
บ่ บ่
บ่แม่นบ่
คนละอัน
โอ้ อันนี้มันแห้งเร็วบ่นี่ โป้
อันนี้ก็
คันเอาออกมาจากกระป๋องนี่ก็ฟ้าวโป้เลย
ฟ้าวโป้เลย มันสิบ่แห้งคือจั่งสีโป้เหลืองเฮาดอก
โอ้ ปั๊บ มาเบิ่งจังหวะสอง จังหวะสอง ปั๊บ
คือเก่า
คือเก่า โอ้
รีดให้เต็มหน้าไปเลย
บ่ เวลาขัดนี่เอากระดาษทรายเบอร์ใดขัด
เอาเบอร์ 300 ขัดคือเก่า
300 300 ซื่อๆ หรือ 320
เออ 320
บ่
ขัด
320 ขัด
เออ ขัดเบอร์ 600 เบอร์หยังปกติ
โอ้ ขั้นตอนการโป้เก็บฮอย อันนี้มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแม่นบ่ ก่อนสิพ่นสีบ่
แม่น แต่คันฮอยใหญ่ๆ ก็เอาสีโป้เหลืองโป้ก่อนก็ดี
โอ้คันห้อยใหญ่เอาสีโปเหลืองโปก่อน
เก็บก่อน
เก็บก่อน
แล้วจังเอาตัวนี้รีด
อันนี้คือว่าเฮาซุ่มไปเลยเฮาบ่เห็นห้อยแต่เฮาต้องเฮ็ด
บ่มันบ่มีมันรถมันบ่ค่อยได้โป้
บ่
มันบ่มีใหญ่ๆก็เลยเอาตัวนี้รีดเลย
โอ้มันบ่มีใหญ่ โอ้ตัวนี้ดีเลย
กันพลาดซื่อๆดอก
กันพลาดเนาะคันมันพลาดมามันยากเด้เนาะคันมัน มีห้อยมามันยากเด้เนาะ มันสิ อันนั้นที่หลัง โอ้ปั๊บโอ้อันนี้มันสิแห้งช้าจักหน่อยมันบ่แห้งเร็วนอกจากเฮามา ปาด มันก็แห้งเร็วจักหน่อย เฮาบ่ก็ไปลบมาอยู่บัดนี้ปาดปั๊บ ปาดปั๊บปั๊บ ปั๊บนี่ คันเฮาโป้ไปนี่เบิดแน่นอนมันถมหลุมลงได้เบิดแน่นอนเบิดคู่หลุม
ห้อย
เบิดห้อยแน่นอน
น้อยๆอยู่ห้อยใหญ่ๆก็
ห้อยใหญ่นี่จะค่อยเก็บอีกทีนึงบ่ยามพ่น
ห้อยใหญ่ๆก็ต้องซ้ำมันหามันหลอดตามันใหญ่หลายมันก็ยุบลงไปยามมันแห้ง
โอ้
แต่ว่าหันน้อยๆ เรียบร้อยเบิด
อ๋อโอ้หลักการ
มันก็สิเหลือหน่อยตัว ถ้ามีอาจารย์ท่านใดมีดีๆก็แนะนำมาบอกได้
ผู้ใดมีวิธีเก็บห้อยดีๆคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอก คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นี่วิธีการเก็บห้อย
ได้
อันนี้เพิ่นก็สิเก็บเบิดแล้วนี่เพิ่นก็สิเก็บเบิด
นี่ สีโพตัวไหนดี
แต่ก็สิถ่ายวิธี ถ่ายบางคนไว้ให้เบิ่ง ผู้ลางคนก็สิใช้เทคนิคแตกต่างกันไปเนาะ อันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วมันนี่ง่ายที่สุดแล้ว
ง่ายที่สุดแล้ว แต่ว่าพื้นแนวปูนี่อาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้
เนาะ
เฮาบ่เคยใส่
แนวโปเก็บห้อยนี่ โอ้ มันก็สิปาดไปแบบนี้
ปาดไปแบบนี้
คัดนี่คัดน้ำมันบ่เอาน้ำกระดาษใส่น้ำคัดเลย
คัดเลย
เนาะ ก็ไล่ตามเบอร์คือเอา300 320แล้วก็600บ่
แม่น
600แล้วก็ 1,200จบเตรียมพ่นได้เลย
1,200 คนได้เลย
ปาดปั๊บปั๊บ ลักษณะการปูของเพิ่น ปั๊บปั๊บ ตัวใดมันเกินมันเลยก็มีดโปโซออก ใกล้สิแล้วแล้ว
พอ
แห้งก่อนพอแล้วเอา
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ว่าจังไดฝากยังหา FC นะ
โอ้ยจักสิฝากหยังเนาะ
<laughs> โอเคครับฝากติดตามช่างตีบนำ นะครับสำหรับงานสี ก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งฟังอีกที่เพิ่นเก็บห้อยแล้วนี่ตัวนี้ก็เก็บห้อยแล้ว นี่ฟังนี่เก็บห้อยแล้วบ่แล้วเหลือแต่รูป กระดาษ ขัดน้ำ ทางซักกระพากบ่เป็นดอกแนวบ่แม่นงาน ไอ้ถนัดเฮาถนัดสร้างเคาะ นี่เพิ่นเป็นช่างสี วิธีการโปกเก็บห้อยทุกมองทุก ทุกหม่องทุกซอกทุกมุมเนาะอ้ายเนาะ เก็บให้มันเบิด อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ไอ้แก้ว นี่ สวัสดีครับ